เราฝันก็เกิดหลากหลายพืชพันธุ์เธอฉันคงสุกุรา มาเถิดพี่น้องทั้งหลาย
เจริญธรรมค่ะ วันนี้ ศาลาดอยฟ้าครัวกลางก็จะ ผัด ปืนนกไส้ค่ะ ตั้งน้ำมันใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัด ปืนนกไส้ค่ะ ปืนนกไส้ก็เป็นผักพื้นบ้านนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำ ผัดน้ำมันนิดๆผัดเหมือนแบบใบปอค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วเราก็ผัด ผัดให้สุกค่ะ ผัดให้เขายุบตัว ยุบตัวเสร็จเราก็ใส่กระเทียมกระเทียมเจียวค่ะ รสชาติเขาก็จะเหมือนกับใบปอผัด ก็จะรสชาติรสชาติของผักพื้นบ้านอันนี้ค่ะปืนนกไส้เนี้ยก็จะ ไม่มีกลิ่นฉุน เหมือนกับ เอ่อ เป็นผักรสจืดนะคะ ไม่มีกลิ่นกลิ่นน้อยๆกลิ่นแบบพอรับได้ค่ะ แล้วก็เขาจะออกรสเค็มๆหอมๆกระเทียมเจียว อันนี้ก็เสร็จละ นี่ค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ ก็ กินดีค่ะรสชาติดีค่ะ เป็นผักพื้นบ้านที่เราไม่ได้ปลูกค่ะเขาขึ้นเองแล้วเขาจะขึ้น ทั่วไปหมดเลยค่ะแล้วเขาก็จะ จะจะแพร่พันธุ์ได้เพราะว่าดอกเขาเป็นสีขาวแล้วเขาจะติดติดเสื้อผ้าเราไป <laughs> แล้วเขาก็จะไปเรื่อยๆเลยค่ะ รสชาติดีค่ะอันนี้ก็ลองทำดูก็ชิมแล้วใช้ได้เลยค่ะ เจริญธรรมค่ะ